สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับ ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ตำแหน่ง LM RM นะครับ คือจัดลำดับนักเตะ LM RM ที่ดีที่สุดในเกม มันก็จะมีนักเตะประเภท LW กับ RW ที่ตีขึ้นเม็ดแดงและเม็ดส้ม มันก็สามารถลดตำแหน่งลงมาเล่น LM และ RM ได้นะครับ ผมก็จะมารวมในการจัดอันดับในการเล่น LM และ RM เลยนะครับ โอเคครับ ตัวแรกนะครับเคียซ่านะครับ ตัวนี้ก็เล่น RM ได้ ผมว่ามีความเร็วสูง เปิดบอลแม่น แล้วก็พลังแฝงครบ ผมว่า S เลยครับ ตัวนี้เคียซ่า S เลย ตัวต่อไปกิลลี่ผมว่า A นะตัวนี้ ตัวเล็กไปหน่อย แต่ได้เรื่องของความคล่องตัวแล้วก็การเปิดบอล S เลยครับ แล้วก็เนโต้ผมว่า B ครับ คีเวลตัวนี้ผมว่า A วิ่งเปิดวิ่งเปิดตัวนี้เปิดบอลแม่นมากคีเวลนะครับ ก็ไม่ไม่เหมาะกับสำหรับอ่าหักปั่น เหมาะสำหรับวิ่งอ่าซ้ายหน้าเรียบวิ่งเปิดยาวๆอะไรเงี้ยสมมติว่าสวยเลย ส่วน RM ตัวนี้ผมว่า C เลยนะครับซาก้าตัวนี้ B ครับโดกูตัวนี้ผมให้ A เลย สามารถเล่น LM แล้วก็ RM ได้ เล่นได้สองฝั่งเลยฝั่งซ้ายฝั่งขวา นี่ครับ ถ้าเคยแบบถ้าเกิดใครแบบเล่นเปิดมงเงี้ย RM อย่างเงี้ยมันวิ่งแบบเร็วมากๆครับโดกูครับ แต่สำหรับใครที่เอามาเล่น LM ก็สามารถอ่าหักปั่นได้ แต่เท้าซ้ายมันจะไม่ค่อยดี ตัวต่อไปก็เป็นเดมเบเต้เอ่อ <laughs> เดมเบเล่ ที วาย นะครับ ตัวนี้เพิ่มพลังความเหนื่อยขึ้นมา สี่ ดาวตัวนี้ผมให้ S เลย ฝั่ง RM นะครับ แล้วก็วิลเลียมสายเปิดโมงผมว่า A บวกนะครับตัวนี้ ตัวต่อไปก็เป็นบางโอเวรัน เม็ดแดงหรือเม็ดส้มก็จะเล่น RM ได้นะครับ OVR ก็จะลดแค่ หนึ่ง ตัวนี้ S ครับ ตัวนี้ S S เลยแซงแม็กซิแมงผมว่า B เจตัวเจตียากนิดนึง ตียากนิดนึงผมว่าเอ่อให้ S ได้เลยนะครับ แจให้ S ได้เลย ถ้าเกิดมาวิ่งลากๆ RM มาผมว่า S เลย ตัวนี้ก็ S เฮ้ยผมว่า A ก่อน A A พัดด้วยเพราะว่ามันหายาก A พัด A พัด A บวกดีกว่า ดีบีผมว่า B ครับตัวนี้พูลิสิตอ่าอ่า B ซาเน่ผมว่า A ครับ มีความเร็วสูงมาก จอร์ดเบส จอร์ดเบส work rate เป็นปานกลางต่ำ ถ้าเล่นใน RM ผมว่ายังไม่สุด ยังไม่สุดผมว่า A บวก work rate ยังเป็น A บวกอยู่ ผมว่าตัดแค่อ่า work rate นะ แต่ถ้า RW ผมว่าสุด แต่ถ้าเล่นมาอ่าถอยลงมาเล่น RM ผมว่าไม่ค่อยสุดนะครับ เป็น A บวกพอ มาเลสตัวนี้ A ครับอีโต B สามารถเล่นเม็ดส้มได้ แล้วก็แซงแม็กซิแมงล่างนี้ ร่างนี้ก็พอๆกับร่างนี้ผมว่าพอๆกัน ก็มิโตมะ B ครับมิโตมะ B เลเอาถ้ามาเล่น LM อ่า work rate แบบเลเอาปานกลางต่ำผมว่า A พัดอยู่ ยัง A พัดอยู่ครับ แล้วก็ริเบอรี่ผมว่าอ่า B ปีแรด B แจตัวนี้ S เลย ตัวท็อปสามารถเล่น RM ได้ครับ ตัวนี้ท็อปเลย ผมให้ท็อป S เป็น tier S เลยนะครับ มาเน่ผมว่าไม่ไหว โจโค โจโคผมว่า A พอไหวอยู่ แจ็คกิลิตอ่า A ดีนัทอ่าอืมดีอาร์ตโอ้โห จริงๆมันให้ข้างบนได้นะ แต่ผมว่า A พัดยัง A พัดอยู่ดีอาร์ต A พัดอยู่ คูลอฟกี้ A ครับ แล้วก็โตโก โอ้โห โตโก B โบเว่นไป วิลเลียนไป บอกว่าความเหนื่อยน้อยมาก แรดฟอร์ดผมว่า A เล่นได้เล่นได้ คูโบ A ครับ แล้วก็ซาก้าตัวนี้ A ตัวนี้ดีกว่า ยู ซี แอล นิดหนึ่ง ชิโนล่าตัวนี้ S เลย เล่นจริงเก่งมากๆครับ ค่าพลังน้อย โอ เอ เอ้ยค่าพลังไส้ในดีมาก โอ วี อาร์ อาจจะน้อยแต่เล่นจริงๆ เล่นในเกมโคตรเก่ง เทนสามสิบนี่โคตรเก่งเลยครับ นี่ครับ ชิโนล่า S เลยครับ แล้วก็ปีกอ่าแฟรงก์เฟิร์ต ผมว่า B ปีกแฟรงก์เฟิร์ต เน็ตเวท A ครับ ตัวนี้เทนสามสิบ A เลยครับ ปาร์คจีซุง A นะ ตัวนี้ตัวตัวแตกนะ ตัวนี้วิ่งได้ทั้งเกม ขยันมากๆครับ ความอึดประมาณเกือบร้อยครับ ประมาณเก้าสิบห้านะ มาเลสตัวนี้ผมว่า B ส่วนมาเลสหิมะผมให้ A ตัวนี้ แบดลี่อ่า C เลยครับ แบดลี่ ซอนตัวนี้ A อ่าโหยซอนตัวนี้ work rate สูงกลาง โอ้ถ้าแต่ถุงว่าสวยผมว่า S เลย ซอนซอนตัวนี้ผมว่า S เลย เล่นจริงๆ เล่นเก่งมาก เล่นสามารถวิ่งขึ้นลงขึ้นลงถนัดสองเท้าผมว่า S เลย คาวิชา A บวก เล่น แอล เอ็ม ได้ครับ คาวิชา A บวก ปีแลส A ครับ เคียซ่าตัวนี้ผมว่า A ซาเน่ A ซาเน่ A ผมว่าถ้าเกิดใครจะซื้อซาเน่ผมว่าซื้อตัวนี้ดีกว่า ที วาย A บวกเลย ริวโด A สามารถเล่น แอล เอ็ม ได้นะตัวนี้นะครับริวโดนะครับ แต่ต้องใช้มาเชตีหน่อย ก็ไม่ค่อยคุ้มนะผมว่าแต่เอามาเล่นแบบเปิดมงเปิดมงอ่ะพอได้อยู่ ไม่ค่อยคุ้มไม่ค่อยคุ้มดิมาเรีย A ครับ ตัวนี้เล่น อาร์ เอ็ม ได้ดิมาเรีย A ความคล่องตัวสูง เปิดบอลแม่นมาแล้วก็มาติเนลลี่วิ่งไวอย่างเดียวผมว่า B อาคูน่า C ครับ ซาร่า อาร์ เอ็ม ฝั่ง อาร์ เอ็ม ซาร่าตัวนี้พลังแฝงครบมาก เปิดบอลทำแล้วก็ขึ้นเกมเองได้ กินชงได้ผมว่า S ซาร่า S ตัวนี้ S เลย S S S ยัง S อยู่ ลิเคน B ครับ มิโตมะ B ฟิมปง B ครับ แล้วก็มากอสยอนเต้ A ครับ A A เพราะว่าเรื่องของความเร็วแล้วก็การเปิดบอลการเล่นเกมรับค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับ แต่สามดาวอเดเยมี่ A ครับอเดเยมี่ A ครับ ได้ความเร็วอย่างเดียวครับ ผมว่าเล่นฝั่งซ้ายนะ เคียซ่าตัวนี้ A บวก A บวกเลย เคียซ่าตัวนี้ A บวก ซอนตัวนี้ผมก็ให้ A บวกนะนี่ครับถ้าเกิดเป็นเม็ดส้มนะครับ โอกาชาผมให้ A โอกาชาข้ามภาคผมว่า A แล้วก็ ชานชาน B ครับเดียบี้ผมให้ A work rate เป็นสูงต่ำนะครับ ก็เล่นเกมรับไม่ได้เลย ลงมาช้ามากเวลาขึ้นไป โดอันผมว่า B โดอันตัวนี้ได้แค่เร็ว แล้วก็เดวี่ผมว่า A นี่ครับเล่นเกมรับได้ แล้วก็เติมเกมได้นะครับพลังเกมรับโอเค แม็กมันมาน A เน็ตเวท S เลยครับ เน็ตเวท S เลย ตัวนี้ S เลยครับ แล้วก็เบิร์กแคมป์ผมว่า A บวก เบิร์กแคมป์ A บวกก็โอเค ก็ประมาณนี้จบกันจบกันเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ tier list สำหรับตำแหน่ง LM และ RM นะครับ ก็มีตัวไหนที่ผมไม่พูดถึงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ ก็อันนี้ก็คืออัปเดตล่าสุดเลยนักเตะ LM อ่า patch ล่าสุดเลยนะครับ ที่มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ